ตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปกปิด หกเดือนต่อมา นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ยังคงสงบเช่นเคย รากเทวะของทะเลสาบแห่งเทพที่อยู่โดยรอบนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ เนียลี่ได้จับโยนใส่เข้าไปข้างในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขา และสายน้ำทั้งหมด ในตอนนี้ภายในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขา และสายน้ำ กลายเป็นภาพที่งดงามยิ่งนักในแต่ละวันปริมาณศิลาจิตวิญญาณที่ผลิตขึ้นมาได้ เป็นปริมาณมากเสียจนไม่อาจที่จะนับได้ ภายใต้การปกครองของเนียลี่นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์เริ่มทำการเข้าซื้อของต่างๆภายในตลาดทุกแห่งในอาณาจักรซากมังกร ร้านค้าของวิเศษต่างๆรวมไปถึงจิตอสูรสายเลือดมังกร และสิ่งของต่างๆที่ช่วยให้การบ่มเพาะพลังได้ดียิ่งขึ้นเกือบทุกหอการค้าของตลาดทุกแห่งในอาณาจักรซากมังกร ถูกนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์กว้านซื้อสมบัติต่างๆราวกับบ้าคลั่ง ในเวลานี้ นิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์มีความลึกลับเป็นอย่างมาก ประตูนิกายถูกปิดตาย ไม่มีศิษย์ผู้ใดของนิกายปรากฏตัวในโลกภายนอก ไม่มีข่าวสารใดๆออกมาจากหลังประตูของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์แต่สมบัติล้ำค่าต่างๆกลับถูกนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์กว้านซื้อไปทั้งหมด ไม่มีใครทราบว่านิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์จะซื้อสิ่งของจำนวนมากเหล่านี้ไปเพื่ออะไรกัน และพวกเขาไม่รู้เลยว่าเหตุใดนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์จึงมีเงินทองมากมายจนน่าทึ่งถึงเพียงนี้ ภายในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขา และสายน้ำเนี่ยลี่ได้คัดเลือกศิษย์ของนิกายที่เขาเชื่อใจ และนำเข้ามาปิดประตูฝึกตนข้างในนี้ ในตอนนี้ระดับการบ่มเพาะพลังของเนี่ยลี่อยู่ในระดับวิถีมังกรขั้นที่สาม ส่วนศิษย์ภายในนิกายก็มีเป็นจำนวนมากที่บรรลุถึงระดับวิถีแห่งมังกร และมีจำนวนไม่น้อยที่บรรลุถึงระดับเทพสงคราม ด้วยยาทิพย์สุดวิเศษ และพลังสวรรค์ที่เต็มเปี่ยมภายในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขา และสายน้ำ รวมถึงสมบัติอื่นๆก็ช่วยเสริมการบ่มเพาะพลังได้เป็นอย่างดี และด้วยศิลาจิตวิญญาณจำนวนมาก ทำให้ผู้ที่เข้ามาฝึกก้าวหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ และที่น่าอัศจรรย์เสียยิ่งกว่าการก้าวหน้าของการบ่มเพาะพลังของเนี่ยลี่คือเทพธิดาหยุยหยาน และจินตานสำหรับเทพธิดาหยุยหยานจากการที่ได้ดูดซับพลังสวรรค์ที่อยู่ภายในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขา และสายน้ำและด้วยการที่มีประสบการณ์ในการสัมผัสพลังแห่งสัจธรรมถึงสามชนิด ไฟ ความมืด และแสงสว่าง เมื่อมีการปรับเปลี่ยนพลังแห่งสัจธรรมให้กลายเป็นพลังสวรรค์ทำให้นางนั้นบรรลุถึงระดับเทพสงครามขั้นที่สามเป็นผลให้ร่างกายของนางมีเปลวไฟที่บริสุทธิ์ปกคลุมอยู่ทั่วร่างทำให้เนียลี่รู้สึกประหลาดใจยิ่งนักและที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือจินตานเขาไม่รู้เลยว่าจินตานั้นได้กัดกินศิลาจิตวิญญาณภายในภาพจิตรกรรมหมื่นขุนเขาและสายน้ำไปมากแค่ไหนทำให้ร่างกายของมันเติบใหญ่ขึ้นจนตอนนี้สูงกว่า ห้าถึงหก เมตรจนแทบจะกลายเป็นสัตว์อสูรตัวใหญ่ไปแล้วและยิ่งร่างกายของมันเติบใหญ่ขึ้นความอยากอาหารของมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นพลังแห่งสัจธรรมยังสงบฟลุงพล่านอยู่ในร่างกายของมันอย่างลึกลับแม้แต่เนียลี่ก็ไม่อาจที่จะประเมินความแข็งแกร่งของมันได้อย่างชัดเจนร่างกายของมันราวกับมีเกล็ดสีทองห่อหุ้มอยู่การจัดเรียงของมันราวกับว่าเป็นเกล็ดของมังกรเลยทีเดียวโชคดีที่ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของมันจะเพิ่มสูงขึ้นแต่การเชื่อมโยงกับห้วงขอบเขตวิญญาณของเนียลี่ก็ยิ่งมากขึ้นเนียลี่จึงไม่ต้องกังวลว่าจะไม่สามารถควบคุมมันได้ปรมาจารย์ห้าผู้ยิ่งใหญ่ของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ได้รับยาทิพย์ชุดใหม่จากข้าไปไม่รู้ว่าพวกเขาจะสามารถเพิ่มระดับการบ่มเพาะพลังได้สูงขึ้นถึงเพียงไหนเนียลี่แอบคิดอยู่ในใจเนียลี่ตู่ซื่อและหนิงเอ๋อส่งจดหมายมาลู่เพียวรีบทะยานมาแจ้งข่าวหลังจากที่รับจดหมายจากลู่เพียวไปเนียลี่ก็รีบอ่านที่มุมปากของเขานั้นเผยรอยยิ้มด้วยความยินดีพวกเขาเขียนอะไรส่งมาเช่นนั้นหรือลู่เพียวถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นพวกเขาก็มีความสุขกันดีเนียลี่ยิ้มและตอบกลับไปเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วด้วยการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากเจ้าแม้แต่ข้าเมื่อก้าวออกนอกประตูไปก็กลายเป็นพระเจ้าได้ลู่เพียวตอบกลับไปเนียลี่อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาช่วงเวลาที่ผ่านมาลู่เพียวนั้นอยู่แต่ภายในนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เขาจึงรู้สึกร้อนใจและคันไม้คันมือที่จะออกไปข้างนอกอยู่บ้างเนียลี่ทำได้เพียงบอกให้เขาใจเย็นลงลู่เพียวต้องการที่จะไปดูนิกายอื่นๆดูบ้างแต่ด้วยคำสั่งของเนียลี่เขาจึงได้แต่อยู่ในนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นในจดหมายทำให้เนียลี่ได้รู้ว่าจอสระอือเอกอวินหนิงเอ๋อตู่ซื่อเป็นอย่างไรกันบ้างจอสระอือเอกอวินในนิกายเสียงสวรรค์ด้วยความสามารถที่น่าอัศจรรย์จึงได้กลายเป็นศิษย์ที่ผู้นำนิกายนั้นชื่นชมที่สุดและดูเหมือนว่าจะมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำนิกายคนต่อไป ส่วนเซียวหนิงเอ๋อแม้ว่าจะไม่ได้ถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ถูกคัดเลือกให้สืบทอดตำแหน่งผู้นำนิกายคนต่อไป แต่นางก็ได้รวบรวมยอดฝีมือเป็นจำนวนมากและได้สร้างกองกำลังที่แข็งแกร่งจนเรียกได้ว่าสามารถสั่นคลอนนิกายศักดิ์สิทธิ์ทอสระอิการันได้ตู่ซื่อที่อยู่นิกายกำเนิดสวรรค์ แม้ว่าจะไม่ได้เปิดเผยดังเช่นภูเขาน้ำค้างนิกายเสียงสวรรค์อยู่บนภูเขาลูกนี้แต่ก็เป็นดินแดนลึกลับที่สามารถฝึกตนให้แข็งแกร่งขึ้นได้ในขณะที่คนอื่นๆก็เช่นกันและไม่เพียงตู่ซื่อเท่านั้นเนียลี่ได้มอบยาที่รวมไปถึงของวิเศษจำนวนมากให้แก่จอสระอือเอกอวินหนิงเอ๋อและตู่ซื่อควบคู่ไปกับยอดฝีมือจำนวนมากที่อยู่ในระดับวิถีแห่งมังกร ด้วยวิธีการอันชาญฉลาดนี้จะไม่มีใครที่สร้างสถานการณ์ปั่นป่วนให้เกิดขึ้นได้เพื่อให้พวกเขากลายเป็นคนสำคัญของนิกายเหล่านั้นสหายเหล่านี้จะทำให้แผนการที่เขาวางไว้สำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้นอีกนานแค่ไหน เราถึงจะเปิดเผยความแข็งแกร่งของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ให้โลกภายนอกได้เห็นลู่เพียวอดไม่ได้ที่ถามออกไปด้วยความหดหู่ใจหลังจากได้ยินคำพูดของลู่เพียวเนี่ยลี่ก็ยิ้มเล็กน้อยและตอบกลับไปว่าอีกไม่นานเวลานั้นก็จะมาถึงเจ้าควรที่จะเร่งทำการบ่มเพาะพลังก่อนก็ได้ถ้าหากเจ้าพูดเช่นนั้นเมื่อวันนานมาถึงนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์จะไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียวข้าจะนำพาพี่น้องกลุ่มใหญ่ ไปจัดการไม่ให้พวกนิกายเทพอสูรอันชั่วช้ามากำแหงได้อีกต่อไปลู่เพียวพูดขึ้นมาด้วยความฮึกเหิมสิ่งที่เจ้าต้องจดจำเอาไว้ในใจ เหล่าผู้อาวุโสของนิกายเหล่านั้นมีเป็นยอดฝีมือระดับเทพสงครามเนี่ยลี่พูดพร้อมกับหรี่ตากองค์เขาลงเล็กน้อยเจ้าไม่ต้องกังวลในเรื่องนั้นอีกไม่นานพวกเราก็จะต้องบรรลุระดับเทพสงครามลู่เพียวพูดด้วยความมั่นใจด้วยยาทิพย์ของเนี่ยลี่ทำให้พวกเขาเสริมสร้างความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วเส้นทางที่จะบรรลุระดับเทพสงครามนั้นก็คงจะอยู่อีกไม่ไกลนักหลังจากที่ได้ยินคำพูดของลู่เพียวเนี่ยลี่ก็อดยิ้มไม่ได้ความจริงแล้วการบรรลุระดับเทพสงครามนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากนักแค่เพียงปิดประตูฝึกตนเพียงปีเดียวก็สามารถทำได้แล้วหลังจากนั้นนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์จะมียอดฝีมือที่บรรลุถึงระดับเทพสงครามเพิ่มขึ้นขึ้นมาอีกเป็นจำนวนมากแต่จะต้องไม่จบลงแค่ระดับเทพสงครามเท่านั้นเป้าหมายของเขาคือการกำจัดจักรพรรดิปราดการทำลายนิกายเทพอสูรอาจจะทำให้จักรพรรดิปราดเคลื่อนไหวได้เมื่อคิดถึงการสละชีวิตของอิงเยเวลูเนียลี่อดไม่ได้ที่จะกำหมัดของเขาจนแน่นทั้งนี้แค้นในอดีตและปัจจุบัน ชีวิตที่แล้ว และในชีวิตนี้ ความโกรธแค้น และความเกลียดชังของเขาจะต้องได้รับการชำระ หลังจากที่เนียลี่ และคนอื่นๆปิดประตูฝึกตน มีคนกลุ่มหนึ่งได้เดินทางมาถึงหน้าประตูนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มคนเหล่านี้มีจำนวนกว่า สองร้อย คน และมียอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกรอยู่หลายคน นำโดยเด็กหนุ่มผู้หนึ่งที่สวมชุดสีขาว อายุราว ยี่สิบ ปี มีใบหน้าที่หล่อเหลา แม้ว่าจะมีลมปราณที่แผ่ออกมาไม่มากนัก แต่ก็ไม่อาจที่จะประมาทได้ ยอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกรที่ยืนอยู่ด้านข้างของชายหนุ่มผู้นี้ มองดูประตูนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ที่ปิดแน่น เขายิ้ม และพูดขึ้นมาว่านายน้อยนี่คือนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ จะให้ข้าเคาะประตูเลย หรือไม่เหยียนซานตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวัน เหตุใดประตูของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์จึงได้ปิดเช่นนี้ชายหนุ่มชุดขาวพูดพร้อมกับขมวดคิ้วรายงานนายน้อยข้าไม่ทราบว่านิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์นั้นเกิดสิ่งใดขึ้น แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าภายในนิกายอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้น พวกเขาทำการปิดนิกายเป็นเวลาหกเดือนมาแล้ว ไม่มีแม้แต่ข่าวสารใดๆที่ออกมาจากนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์เลยแม้แต่น้อย จากการคาดการณ์ของพวกเรา เป็นไปได้ว่าอดฝีมือระดับเทพสงครามอาจจะเสียชีวิต ทำให้ความมั่นคงของนิกายถูกสั่นคลอน พวกเขาจึงจำเป็นที่จะต้องปกปิดเอาไว้ยอดฝีมือระดับวิถีแห่งมังกรที่ถูกเรียกว่าเหยียนซานโค้งคำนับ และรายงานออกไปอย่างสุภาพ